ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนะพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาตาบินทิกะเศรษฐีใกลรพนครสาวัตถีก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ที่มหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงทรงได้จีวรบินตาบาทเสนานะ และกีฬานะปัจจัยเภสัชบริการแม้ภิขุสง์ก็เป็นผู้ที่มหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายำเกรงได้จีวรบินตบาทเสนาสนะและกีฬานะปัจจัยเภสัชบริการส่วนพวกอัญญะเดรถีปริปปาชกเป็นพวกที่มหาชนไม่สักการะไม่เคารพ นับถือบูชายำเกรงไม่ได้จีวรไม่ได้บินทบาทไม่ได้เสนาสนะและกีฬานะปัจจัยเปสัตบริการครั้งนั้นแลพวกอัญญะเดรถีปริพาชกอดกลั้นสักการะของพระผู้มีพระภาคและสักการะของพิกุสง์ไม่ได้เข้าไปหานางสุนทรีปริภพาชิกา ถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับน,นางสุนตรีปริพาชิกาว่าดูก่อนน้องหญิงเธอสามารถเพื่อจะทำประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายได้หรือนางสุนตรีปริพาชิกาถามว่าดิฉันจะทำอะไรพระผู้เป็นเจ้าดิฉันสามารถทำอะไรแม้ชีวิต ดิฉันก็สละเพื่อประโยชน์แห่งญาติทั้งหลายได้ดูก่อนน้องหญิงถ้าเช่นนั้นเธอจงไปสู่พระวิหารเจตวันหนึง่งเนืองเถิดนางสุนตรีปริพาชิก,การับคำของอัญญะเดรตีปริพาชกเหล่านั้นแล้วได้ไปยังพระวิหารเจตวันหนึง่งเนืองเมื่อใด พวกอัญญะเดรธีปริพาชคเหล่านั้นได้ทราบว่าสุนทรีปริพาชิกามีคนเห็นกันมากว่าไปยังพระวิหารเชตวันหนึ่งเนืองเมื่อนั้นได้จ้างพวกนักเลงให้ปลงชีวิตนางสุนทรีปริพาชิกานั้นเสีย แล้วหมกไว้ในครูรอบพระวิหารเชตวันนั่นเองแล้วพากันไปเฝ้าพระเจ้าเประเนที่โกศลถึงที่ประทับครั้นแล้วได้กลาบทูลว่าขอถวายพระพรนางสุนทรีปริภาชิกาอาตมาภาพทั้งหลายมิได้เห็น พระเจ้าปเสฐทิโกศลตรัสถามว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายสงสัยที่ไหนเล่าพวกอัญญะเดรถีตอบว่าในพระวิหารเชตวันขอถวายพระพรพระเจ้าประเสฐทิโกศลจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพระคุณเจ้าทั้งหลายจงค้นพระวิหารเชตวัน ครั้งนั้นพวกอัญญะเดรฐีปริพาชกเหล่านั้นคนทั่วพระวิหารเจตวันแล้วกุดศพนางสุนทรีปริพาชิกาตามที่ตนสั่งให้หมกไว้ขึ้นจากคูยกขึ้นสู่เตียงแล้วให้นำไปสู่พระนครสาวัตถีเดินทางจากถนนนี้ไปถนนโน้นจากตรอกนี้ไปตรอกโน,น้นแล้วให้พวกมนุษย์โพธนาว่า เชิญดูกรรมของเหล่าสมณะสักยะบุตรเถิดนายสมณะสักยะบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอายทุศิลมีธรรมะเลวสามพูดเท็จไม่ประพฤติพรหมย์ก็สมณะสักยะบุตรเหล่านี้จักปฏิญาณว่าเป็นผู้ประพฤติธ,ธรรมประพฤติสม่ำเสมอประพฤติพรหมย์พูดจริง มีศีลมีธรรมะอันงามความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้หามีไม่ความเป็นพรมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้หามีไม่ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จิบหายเสียแล้วความเป็นพรมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จิบหา,ายเสียแล้ว ความเป็นสมณะของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จะมีแต่ไหนความเป็นพรหมของสมณะสักยบุตรเหล่านี้จะมีแต่ไหนสมณะสักยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นสมณะสมณะสักยบุตรเหล่านี้ปราศจากความเป็นพรหมก็จะไหนเล่า ปรุษกระทำกิจของบุรุษแล้วจกปรงชีวิตหญิงเสียก็สมัยนั้นแลมนุษย์ทั้งหลายในพระนครสาวัตถีเห็นภิกขุทั้งหลายแล้วย่อมด่าย่อมบริพา์ขึงเครียดเบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสัพปุรุษว่าสมณนะสักยบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอาย ก็ฉะนัยเล่าบุรุษกระทำกิจของบุรุษแล้วจับปลงชีวิตหญิงเสียครั้งนั้นแลเวลาเช้าพิกุมากรูปด้วยกันครองผ้าอันตระวาสกถือบาทจีวอเข้าไปบินทบาตอย่างพระนครสาวัตถีครั้นกลับจากบินทบาตในภายหลังพัดเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายในพระนครสวัสดีเห็นภิกขุทั้งหลายแล้วย่อมด่าย่อมบริพาทย่อมขึงเคียดเบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายไม่ใช่ของสัพพลุทธ ว่าสมณะสักยะบุตรเหล่านี้ไม่มีความละอายชนัยเล่าบุรุษกระทากิจของบุุษแล้วจะปลงชีวิตหญิงเสียพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกุทั้งหลายเสียงนั้นจักมีอยู่ไม่นานจักมีอยู่เจ็ดวันเท่านั้นล่วงเจ็ดวันไปแล้วก็จักอันตรธานหายไปพิกุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงโต้อตอบมนุษย์ทั้งหลายผู้ที่เห็นภิกขุทั้งหลายแล้วด่าบริภาทขึงเคร,เรียดเบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสับป,ปุลุด้วยคาถานี้ว่าคนที่พูดไม่จริงหรือคนที่ทำบาปกรรมแล้วพูดว่ามิได้ทำย่อมเข้าถึงนรก คนแม้ทั้งสองพวกนั้นมีกรรมเลวสามละไปแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้าลำดับนั้นแลพิกุเหล่านั้นเล่าเรียนคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้วย่อมโต้อตอบพวกมนุษย์ผู้ที่เห็นพิกุทั้งหลายแล้วด่าบริพาสขึงเคียดเบียดเบียนด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสัพพุลุษ ด้วยคาถานี้ว่าคนที่พูดไม่จริงหรือคนที่กระทำบาปกรรมแล้วพูดว่ามิได้ทำย่อมเข้าถึงนรกคนแม้ทั้งสองพวกนั้นมีกรรมเลวสามละไปแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า มนุษย์ทั้งหลายพากันดำริว่าสมณศักยบุตรเหล่านี้ไม่ได้ทำความผิดสมณศักยบุตรเหล่านี้ไม่ได้ทำบาปเสียงนั้นมีอยู่ไม่นานนักมีอยู่ได้เจ็ดวันเท่านั้นล่วงเจ็ดวันแล้วก็หายไปครั้งนั้นแลพิกุเป็นอันมากพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ตวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กลาบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์นักข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่เคยมีมาแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระดำรัสนี้ไว้ว่าภิกุทั้งหลายเสียงนั้นจักมีอยู่ไม่นานล่วงเจ็ดวันแล้วก็จกหายไปเสียงนั้น จากหายไปแล้วเพียงนั้นพระเจ้าข้าลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วได้ทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่าชนทั้งหลายผู้ไม่สำรวมแล้วย่อมทิมแทงชนเหล่าอื่นด้วยวาจาเหมือนเหล่าทหารที่เป็นข่าศึกทิมแทงกุญชรผู้เข้าสงคราม ด้วยลูกศรฉฉนั้นภิกขุผู้มีจิตไม่ประทุษลายฟังคำอัญญาบคายที่ชนทั้งหลายเปล่งขึ้นแล้วพึงอดกลั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างในครั้งพุทธการที่มีการกระทําต่อพระศาสดาและหมู่พิกุทั้งหลายซึ่งก็จะใช้ลักษณะเดียวกันคือใช้การโฆษณา แต่ก่อนก็ใช้การแบกหามไปทั่วๆพระนครนะแล้วก็ให้คนรับรู้ให้คนเข้าถึงนะพระศาสดาก็ให้แกด้วยพระสูตรที่บอกว่าคนที่พูดไม่จริงหรือคนที่ทำบาปกรรมแล้วพูดว่าไม่ได้ทำย่อมเข้าถึงนรก คนแม้สองพวกนั้นมีกรรมเลวทรามละไปแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้าเสมอกันคือทั้งคนพูดไม่จริงหรือคนที่ทำบาปแล้วพูดว่าไม่ได้ทำเนี่ยก็เสมอกันที่นรกนะลองดูประสูตรเรื่องของทานดูก่อนพิกกุทั้งหลายอสัปุลิสสาน5ประการนี้5ประการเป็นชนหนึ่ง อสับบุรุษย่อมไม่ให้ทานโดยความเคารพหรือว่าอาศับบุรุษเนี่ยย่อมให้ทานโดยความไม่เคารพอันนี้อันที่หนึ่งอาศับบุริสทานทานของคนที่ไม่ดีอสศับบุรุษย่อมให้โดยความไม่เคารพสองให้โดยไม่อ่อนน้อม สามไม่ให้ด้วยมือตนเองสี่ให้ของที่เป็นเดนห้าไม่เห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้พิก,พกุทั้งหลายอสพปุริสทานหาประการนี้แหละิกุทั้งหลายสปุริสทานหาประการนี้หประการเป็นชะน สัพพลุษย่อมให้ทานโดยเคารพหนึ่งให้โดยอ่อนน้อมหนึ่งให้ด้วยมือตนเองหนึ่งให้ของไม่เป็นเดนหนึ่งเห็นผลที่จะมาถึงแล้วให้หนึ่งพิกุทั้งหลายสัพพุลิสทาน5ประการนี้แหลนี่ก็เป็นเรื่องของทานที่คนดีให้อย่างไรคนไม่ดีให้อย่างไร ภิคือทั้งหลายสัพปริสถาน5ประการนี้5ประการเป็นฉไหนคือสัพุรุษย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ย่อมให้ทานโดยเคารพ 3. ย่อมให้ทานโดยการละอันควร 4. เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานหา ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่นพิกุทั้งหลายสับบุลุษครั้นให้ทานด้วยศรัทธ,ธาแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากและเป็นผู้มีรูปสวยงามน่าดูน่าเลื่อมใสประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผลรั้นให้ทานโดยเคารพแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากและเป็นผู้มีบุตรภรรยาทาตคนใช้หรือคนงานเป็นผู้เชื่อฟังเงี้ยโสดลงสดับคําคำสั่งตั้งใจใคร้รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผลครั้นให้ทานโดยการอันโคนแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากและย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามการบริบูรณ์ในที่ทานนั้นให้ผล ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคัง่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากและเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกรรมกุลหสูงยิ่งขึ้นในที่ที่ทานนั้นให้ผลครั้นให้ทานไม่กระทบตนและกระทบผู้อื่นแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคัง่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และย่อมมีเป็นผู้มีโภคกรัพย์ไม่มีพยันตรายมาแต่ที่ไหนๆคือภัยอันเกิดจากไฟจากน้ำจากพระราชาจากโจรจากคนไม่เป็นที่รักหรือจากทาญาตในที่ที่ทานนั้นให้ผลพิกขุทั้งหลายสับปริสตานห้าประการนี้แหล พิกลทั้งหลายบุคคลห้าจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกห้าจำพวกเป็นไนคือบุคคลให้แล้วย่อมดูหมิ่นหนึ่งบุคคลย่อมดูหมิ่นเพราะการอยู่ร่วมกันหนึ่งบุคคลเป็นผู้เชื่อง่ายหนึ่งบุคคลเป็นผู้โลเลหนึ่งบุคคลเป็นผู้เขลาหลงงมงายหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลให้แล้วย่อมดูหมิ่นอย่างไรบุคคลในโลกนี้ให้จีวรบินบาทเสนาสนะและกีฬาณนะปัจจัยเปรษัตรบริการแก่บุคคลเขาย่อมคิดอย่างนี้ว่าเราให้ผู้นี้รับดังนี้ให้แล้วย่อมดูหมิ่นบุคคลนั้นภิกขุทั้งหลายบุคคลให้แล้วย่อมดูหมิ่นอย่างนี้แหล ภิกุทั้งหลายก็บุคคลย่อมดูหมิ่นเพราะการอยู่ร่วมกันเป็นอย่างไรบุคคลในโลกนี้อยู่ร่วมกับบุคคลสองสามปีย่อมดูหมิ่นผู้นั้นเพราะการอยู่ร่วมกันพิกุทั้งหลายบุคคลย่อมดูหมิ่นเพราะการอยู่ร่วมกันอย่างนี้แลภิกุทั้งหลายบุคคลเป็นผู้เชื่อง่ายอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อเขากล่าวคุณหรือโทษของผู้อื่นย่อมน้อมใจเชื่อโดยเร็วพลันภิกกุทั้งหลายบุคคลเป็นผู้เชื่อง่ายอย่างนี้และิกกุทั้งหลายบุคคลเป็นผู้โลเลเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีสตานเล็กน้อยมีความพักดีเล็กน้อยมีความรักเล็กน้อยมีความเลื่อมใสเล็กน้อยภิกขุทั้งหลายบุคคลเป็นผู้โลเลเป็นอย่างนี้แหลพภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เขลาหลงงมงายเป็นอย่างไรเล่า บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้กุศลธรรมและอกุศลธรรมย่อมไม่รู้ธรรมะที่มีโทษและไม่มีโทษย่อมไม่รู้ธรรมะที่เลวและปราณีตย่อมไม่รู้ธรรมะฝ่ายดำและฝ่ายขาวภิกขุทั้งหลายบุคคลเป็นผู้เข่าหลงงมงายอย่างนี้และภิกขุทั้งหลาย บุคคลห้าจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก